เฮ้ย
เธอเป็นอะไรของเธออ่ะเธอ
เปล่า ฉันแค่กุ้มวาเลนไทน์ปีนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรก็พิเศษดี
แกไม่ต้องกู้หรอกนะพรุ่งนี้เราค่อยไปซื้อโคมไฟมหัศจรรย์กันก็ได้ จริงๆนะ พรุ่งนี้ฉันกะว่าฉันก็จะไปซื้อโคมไฟให้แฟชั่นเหมือนกัน
อืม
จริงๆ ไม่เชื่อแกดูเขาสิ
ใช่แล้วค่ะ โคมไฟมหัศจรรย์ที่มีความพิเศษ ได้รับประกันคุณภาพ เปิดปิดได้โดยอัตโนมัติ เหมาะสำหรับวันวาเลนไทน์หรือวันพิเศษต่างๆค่ะ
อยากไปด้วย อยากไปซื้อด้วย อะไรของเธอ
เป็นอะไรของเธอ
อยากซื้อด้วยอ่ะ สวยไหมอ่ะ เธอมานอนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช้แล้วดี
ใช้แล้วเจ๋ง ต้องโคมไฟมหัศจรรย์ค่ะ